ช่วงบ่ายๆนั่งกินข้าวด้วยกัน วันนี้มีเมนู ส้มตำไก่ย่าง โอ้ ในข้าวเหนียวด้วย ส้มตำไก่ย่างร้อนๆ ส้มตำไทย มา ว้าวคนไหนยังไม่ได้กินข้าว แวะมาแวะมา ส้มตำไก่ย่าง ช่วงบ่ายๆ มีข้าวเหนียวด้วย What? ครับปีกไก่ ปีกไก่ แซ่บๆช่วงบ่ายๆ
Wow.
ใครไม่กินข้าวแวะมา นั่งกินส้มตำแล้วกัน วันนี้มีเป๊ปซี่ ส้มตำต้องกินด้วย แซ่บๆช่วงบ่ายๆเพื่อนๆ
Wow.
ปีกไก่